แพ้ผู้หญิงดัดฟัน แพ้ผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียว
ใครใครก็ได้พากูกลับบ้านหน่อย
วันนี้สนุกเต็มที่นะ พูดคำที่ชอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เมื่อนี้เราได้เดินทางมาที่อุดรราชธานี
ภาษาอย่างนี้
เป็นภาษาอีสาน
อย่าพูดเลยไม่ได้
วันนี้เราได้เดินทางมาที่อุดรนะครับ ดูความข่าวของอุดรครับ ข่าวไหมครับ จริงๆแล้วเสียดายว่าวันนี้พี่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเราแก๊งเซียนกำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่กันที่อุดรนะครับเดี๋ยวพี่ส่งให้หนุ่มๆช่วยไปทำภารกิจพิชิตหญิงอุดรไม่ใช่ไป
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์ฝากความคอถอไปให้น้องๆด้วย
คิดถึงนะครับ
เฮ้ย
มาดูไอ้นี่เหรอ
มาดูพี่เบื้องมาดูเบื้องหลัง
เบื้องหลังคอนเสิร์ต
ใช่
พี่ว่าให้ตีได้ครับเนี่ย
เคยมาแล้วเหรอ
เคยมาแล้วเคยมาครั้งหนึ่ง
ของพี่โน่มีไหมมีเซ็นไว้เล็กๆหน่อยข้างฝาหน่อยไหม
ไม่ไงหลังไง
อ๋อครูไม่เล็กนะ
Yes. Uh, this uh, the bill. โอเคเอ่อเบลลูฟี่ลูฟี่สี่หมื่นห้าโอ้ เสื้อตัวแรก
โอ้
บิวบองบิวบองเดอะบินบา
เดอะบินบา
ลุยฟี่ลุยฟี่สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
รองเท้ารองเท้ารองเท้าสองร้อยเก้าเก้า ของบิวบองครับ
ลุยฟี่ลุยฟี่เอามาเอามา
สี่หมื่นห้าครับ
เมื่อกี้สี่หมื่นแปด
อ๋อเหรอ
โอเคโอเคบ๊ายบายเอ้า รีบเช็ค bro no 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 เอ้า
เพื่อนผมกลัวผู้หญิงครับ อย่าไปใกล้นะครับ
แพ้ผู้หญิงดัดฟัน แพ้ผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียว
ใครใครก็ได้พากูกลับบ้านหน่อย ใครก็ได้ไปทำให้เมียกูหลับหน่อย
นี่ จี คิว นะเว้ยเฮ้ย รุ่นหำใหญ่นะเว้ย
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นร้องเพลง
หาวจะหลับเลย
มึงเชื่อไหมว่ามันจะอยู่อย่างนี้
มันจะลองหลอดบอสสองไม่
แล้วก็หมวกปิดหน้า
แล้วกันว่าสิงโตจะอยู่ท่าไหนอ่า
เราไปรอดูพี่ๆเขาขึ้นเวที
โอเค วันนี้สนุกเต็มที่นะพูดคำที่ชอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอามาดูเก้าสิบค่ะ เอฟ ซี สิงโตทั้งร้าน
ไปกันว่าสิงโตจะอยู่ท่าไหน แล้วก็หมวกปิดหน้า
ไหนควายไหนควาย